ทุกคนสามารถเล่นกับพลังงานได้หรือ manifestation หรือจะอ่านจิตคนอื่น หรือจะเห็นอนาคตในพลังงานปัจจุบัน หรืออยากจะรู้ว่าแบบเพื่อนคนนี้ไปไหนไลน์แล้วไม่ตอบสักทีก็เลยเอาจิตไปดูเลยว่าเขาอยู่ไหนวะ ทุกคนสามารถใช้มันได้ค่ะ แค่ต้องเล่นกับพลังงานให้เป็น มาเข้าใจก่อนเลยค่ะว่าการที่จะเล่นกับพลังงานได้หรือการ manifest ได้คืออะไร มันคือการทำสิ่งสิ่งหนึ่งให้ปรากฏขึ้นในโลกสามมิติหรือ matrix โดยการไปเล่นกับระดับชั้นที่สูงกว่า matrix มันก็คือระดับชั้นพลังงานที่ไม่สามารถเห็นด้วยตาเนื้อได้ ไม่สามารถนะ แต่สามารถรู้สึกได้ ข้อแรกเลยนะคะ เพื่อนๆจะ manifest ได้ดีมากๆ เพื่อนๆต้องเจอจิตในก่อนค่ะ จิตในตัวนี้ก็คือเป็นเปรียบเสมือนสนามพลังงานนั่นเอง เพราะตอนนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เจอจิตใน ก็เพื่อนๆก็เหมือนอยู่ในมรสุมพายุของพลังงาน เพราะถ้าเพื่อนๆกำลังอยู่ในมรสุมของพลังงานตรงนี้เนี่ยเหมือนเพื่อนๆอยู่ในพายุอะค่ะ ถามว่าเพื่อนๆจะใช้ได้ไหม มันใช้ไม่ได้นะคะ เพื่อนๆต้องออกมาจากมรสุมหรือพายุตรงนั้นก่อนนะคะ โดยการหาจิตในให้เจอ และเขาก็มีลักษณะนิ่งเฉยโล่งว่าง และหาจิตในยังไงไปดูคลิปที่ปักหมุดไว้นะคะ แต่ฟังให้จบก่อนนะ พอเพื่อนๆเจอจิตในแล้วก็เปรียบเสมือนเพื่อนๆอยู่ในสนามพลังงาน สนามพลังงานตรงนั้นเปรียบเสมือนมีแค่เพื่อนๆตัวคนเดียวนะคะ ที่ยืนตรงสนาม แล้วก็มองขึ้นไป และเห็นพลังงานทุกอย่างที่มันกระทบหรือเข้ามาอยู่ภายนอกตัวเพื่อนๆหมดเลย คือเพื่อนๆออกมาจากพายุ แล้วเพื่อนๆเห็นพายุที่มันหมุนอยู่นั่นเอง จังหวะนั้นแหละค่ะ เพื่อนๆจะมีความรู้สึกที่นิ่งเฉยโล่งว่าง และเห็นทุกสิ่งที่มากระทบ และ manifest ในแบบที่เราเป็นผู้เลือกได้ละกันเกิดขึ้นตรงนี้ เพราะจริงๆ manifest เกิดขึ้นตลอดเวลา เราเป็น manifest อยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เนี่ย เราจะเลือกไม่ได้ แต่พอเรารู้ เราออกมาเห็นพายุ ทีเนี้ยเราจะเลือกได้ว่าเราจะ manifest ชีวิตไปในทิศทางไหน ทีนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับพลังงาน ถ้าพลังงานขึ้นไปในทางดี ชีวิตคุณก็จะไปในทางนั้น มันคือการเปลี่ยนปัจจุบันที่เราเป็น ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะรู้สึกดีหรือมีอะไรโชคดีเข้ามาในชีวิต เพื่อนๆก็ต้องรู้สึกอย่างนั้นทันทีหรือเป็นคนที่โชคดีณปัจจุบัน เพราะปัจจุบันจะเปลี่ยนอนาคตค่ะ ส่วนถ้าไปในเชิง Psychic Ability ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเพื่อนคนนี้ทำอะไรอยู่ไลน์ไปไม่ตอบว่าเพื่อนคนนี้อยู่ไหน และปล่อยคำถามให้หายไป ไม่ต้องรอคำตอบใดๆนะคะ แค่หย่อนโค้ดเข้าไปแล้วจบเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปรอว่าเมื่อไหร่จะได้คำตอบมันจะไม่ให้ค่ะ มันจะต้องถามแบบธรรมชาติและได้รับรู้แบบธรรมชาติ ถามด้วยความรู้สึกไม่ใช่ความคิดนะ ต้องแยกให้ออกนะคะ ต้องรู้สึกเช่นนั้นจริงๆว่าเพื่อนคนนี้อยู่ไหนนะ วันนี้มีสิ่งดีๆเข้ามาหาเรานะ ทุกอย่างคือความรู้สึก คีย์คือรู้สึกแบบนั้น มันคือการเป็นแบบนั้น รู้สึกแบบนั้นณปัจจุบัน